นะครับสำหรับ อาร์ ทู เอ็ม Cafe Racer และ อาร์ ทู เอ็ม Street Fighter นะครับให้มาแข่งรวมกับรุ่น อาร์ ทู เอ็ม Naked Bike นะครับ อาร์ ทู เอ็ม Cafe Racer และ อาร์ ทู เอ็ม Street Fighter นะครับให้มาแข่งรวมสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้เลย
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันแข่งขันรายการ
Livestream
แข่งอาร์
L I V
ทู เอ็ม
E
นะครับ ก็ทีม
S T R E M Livestream
เอส พี Bike Racing นะ ครับได้นำรถเข้ามา สาม คัน
สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้เลยเพราะว่าเราจะมีการถ่ายทอดสด
วันนี้ เดี๋ยวมาติดตาม นักแข่งกันครับผมว่าจะคว้าแชมป์ได้ไหมนะครับตอนนี้นักแข่งก็ได้ทำการเก็บตัวก่อนแล้วก็
งานนี้คุณไก่ทศวงศ์สว่างนะครับเป็นตากล้องเองเลยทีเดียว
รายการแข่งขันเนี่ย
และในขณะที่มีการถ่ายทอดสดนั้นเราก็สามารถที่จะชมการย้อนหลังได้ด้วยนะครับ
ยังทำการแข่งขัน รุ่นอื่นอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา สอบถามสัมภาษณ์
สำหรับการ qualify การประชุมนักแข่งเมื่อวานนี้หรือว่าการแข่งขันในสนามที่หนึ่งที่ผ่านมา
เราจะมาสัมภาษณ์ นักแข่งกันครับว่า เตรียมความพร้อมมายังไงบ้างครับเดี๋ยวเชิญครับ เราไปดูตัดก่อน นักแข่งท่านแรกนะครับ ที่เราจะเข้าไปสัมภาษณ์ตอนนี้กำลังได้รับประทานอาหารก่อนนะฮะก็ให้เขาได้รับประทานอาหารก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปสัมภาษณ์กัน กันเลยนะฮะ
ทอด
เอาสัมภาษณ์เลยดีกว่า สวัสดีครับน้องน้องเอครับเดี๋ยวขอขออนุญาตขอพื้นที่นิดนึงครับเหยียบเหยียบหน่อยครับเหยียบหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ครับ
เดี๋ยวไม่ไม่ครับเหยียบเหยียบลุกลุกครับลุก
กำลัง อ๋อลุกเลยโอเคโอเคโอเค
อ่า เอ๊ะเอ่อ
ครับผมแล้วผมก็จะยืนสัมภาษณ์กัน
น้องเอเตรียมความพร้อมมายังไงบ้างครับ
เออกินครับตอนนี้ก็มีความพร้อมอยู่เต็มที่
ตอนนี้ ครับผม
รถโอเค
แล้วก็ ครับผม
เยี่ยม
รถรถรถนี่
อีกครั้งนะครับสำหรับ
เรียบร้อยนะฮะ
เสร็จเรียบร้อยครับ
แอปพลิเคชัน Livestream นะครับ
แล้วสภาพจิตใจเป็นไงฮะ
สะกดนะครับหรือว่าจะมาถามที่นี่ก็ได้นะครับ
ก็ใจก็ร่าเริงเบิกบาน
ขวัญขวัญและกำลังใจ
ถ้าได้ยินไม่ชัดนะครับ
เต็มที่ครับ
Livestream นะครับ L I V
เฮ้ยเบาหน่อย
เฮ้ย
E S T R E
ขวัญและกำลังใจเต็มที่ครับผมเพื่อนๆมาเชียร์กันเพียบ
A M Livestream นะครับแล้วก็ search เข้าไปที่ช่องอาร์ทูเอ็มนะครับ
โอเค ครับผมอันนี้อันอันนี้เป็นสูตร
เติมพลังเติมพลัง
จะได้ชมการถ่ายทอดสด
แม่ครัวครับเดี๋ยวจะติดต่อแม่ครัวได้เลย
แบบสดๆนะ
แม่ครัวได้นะไปรับอาหารหลังไม้นะ
ไปจนถึงการซ้อมเมื่อวานการ qualify เมื่อวานแล้วก็
โอเคครับน้องเอขอบคุณมากครับตั้งใจแข่งให้เต็มที่ครับ
ครับผม
สามารถชมย้อนหลังการแข่ง
นักแข่งอีกท่านหนึ่งนะครับท่านที่สองคุณไพโรจน์คุณานะครับตอนนี้ได้รับประทานอาหารอยู่เช่นกันเพราะว่าเติมพลังกันให้เต็มที่นะน้ำมันรถก็เติมเรียบร้อยเดี๋ยว จะไปสอบสัมภาษณ์ความพร้อมของ
กินเต็มที่ขี้เต็มกางเกง
นี่นะครับต่อต่อตอบสัมภาษณ์ความพร้อมของนักแข่งนิดนึงครับผมเชิญครับ สวัสดีครับ
ครับผม
เอ่อคุณไพโรจน์คุณา เอา
เอาช้อน
ช้อนตก
ทิ้งช้อนเลย
ไม่ไม่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไปไป
ทิ้งช้อนเลย
ครับเอาครับ
โอมา
น้าเชียนครับน้าเชียนรบกวนที่ห้องภาคหน่อยครับผม
ไอ้ตรงที่เช็ดอ่ะมันไม่เลอะมันมันเลอะตรงนี้
ตอนนี้หารีโมทอยู่นะครับ
ครับเอ่อคุณไพโรจน์คุณา
แล้วก็ขอเสียงเพลงเบาๆนิดนึงครับตอนนี้
เบานิดนึงครับ คุณไพโรจน์คุณาเตรียมความพร้อมมายังไงบ้างครับ
ไม่ยากครับมีร่างกายมาเต็มที่
วัน วันนี้กะใส่เต็มที่เลยใช่ไหมครับ
ใส่เต็ม
เอาละครับตอนนี้นะครับ
อันอันนี้ทานอะไรอยู่ครับ
การซ้อมในรุ่นอาร์
ข้าว
ทู เอ็ม
ข้าวไข่เจียว
Super Sport หกร้อยซีซีเอส
ไก่ทอดนะแม่ครัว
เอส หนึ่งและ
ครับ
เอส เอส สอง นะครับกำลังจะจบลงในรุ่นต่อไป
ยังไงก็ ส่งแรงใจเชียร์
อาร์ทู เอ็ม Superbike ผ่อน
เชียร์
Power Girl
คุณไพโรจน์คุณาด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวรุ่งพุ่งแรงมาก
สาวๆพร้อมกันหรือยัง
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะยึดโพเดียมได้หรือไม่นะครับจากทีม SP.Bikeservice Racing อ่า ทีมแข่งจะ มีแรงแข่งได้หรือไม่ เราก็จะต้องมา ดูซิว่าใครเป็นคนที่ให้กำลังใจนักแข่งของทีมได้อย่างเต็มที่นะครับ เดี๋ยวเราเชิญไปดูกันที่ ผู้ต้องสงสัยครับ
ต้องสงสัยว่าต้องสงสัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ่อ คุณเปิ้ลใช่ไหมครับ คุณเปิ้ลคุณเปิ้ลเตรียมความพร้อมมายังไงครับกับการลงแข่งครั้งนี้
ไม่ใช่ค่ะ เตรียมมาทำกับข้าว
อ๋อเตรียมมาทำกับข้าวนะครับตอนนี้ร้อนมากเลยฮะ
เอาครับในรุ่นต่อไปนะครับจะเป็นการซ้อมในรุ่น
นี่นะครับเอ่อ
อาร์ ทู เอ็ม Superbike Power Girl
เอ่อ
รายชื่อครับ
นักแข่งที่มีกำลังใจ
อัญชันแดงพึ่งทรัพย์ครับจาก Les Oil Racing Team
และในการ แข่งได้เต็ม ที่ก็คือคุณเปิ้ล
สิรินภาเบลเล่จาก Les Oil Racing Team
คุณเปิ้ลนามสกุลอะไรฮะ
วราพรวิริยะยุทธมาจากดูคติไทยแลนด์ Racing Team
นามสันเทียนะครับ ก็ได้กำลังทอด
ปัทมาเลส
เอ่ออันนี้อันอันนี้อะไรฮะ
ทอดมันข้าวโพด
ทอดมันข้าวโพดนะฮะ น่าอร่อยมากเลยนะขอได้ลองได้ไหมฮะ ร้อนนะ ครับแล้วก็ อ่าส่วนทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่นักแข่งนะแต่ก็กินกันได้นะครับ ทีมงานเหมือนกันนะครับ
อ่าต่อครับผมปัทมาละม่อมมารดาจาก Les Oil Racing Team ณัฐพรบุญการครับโอ้โหนี่
ถ้ายังไง มื้อนี้คงจะ อร่อยน่าดู นะครับ ครับ เอ่ออีกท่านหนึ่งนะที่
สัญญาณมาแล้วครับสำหรับการซ้อมในรุ่น Superbike Power Girl
ขาดไม่ได้เลย ก็คือ ช่างเสา ช่างเสาลาซาน เอ่อลาซานแปดสิบห้านะครับผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าช่วงนี้ลำโพงสองข้างมันโกกหูไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปสอบสัมภาษณ์ความรู้สึกในใจของช่างเสาขอบคุณครับ นะครับ เราก็จะมาสอบสัมภาษณ์ความรู้สึกในใจของช่างเสาลาซานแปดสิบห้านะครับว่า ทำอย่างไรให้รถเนี่ยมีกำลังแล้วก็นักแข่งเนี่ยขับได้ ได้อย่าง ชำนาญนะครับผมเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันครับ นี่นะครับนี่คือช่างเสาลาซานแปดสิบห้านะครับ เอ่อ ช่างเสาลาซานครับเอ่อตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับผม
โอ้ยนี่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับ
ตรวจเช็คความพร้อมของรถแข่ง ตรวจเช็คความพร้อมของรถนะครับ
ในสนามนี้สำหรับรุ่น Power Girl นะครับนี่น้องแอนนี่นะครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าช่างจะ ไม่ว่างนะเดี๋ยว เดี๋ยวช่างจะอารมณ์โมโหนะครับเพราะทำรถ
ตัดสินใจนำ เค ที เอ็ม อาร์ ซี แปด การแข่งขันด้วย
เพราะว่าช่างเขาไม่ค่อยพูดมาก
น้องแอนนี่นะครับปริศนาปัญญาสิรินุกูล
ครับ อันนี้รถรถคันนี้เป็นรถของคุณไพโรจน์คุณานะครับเบอร์ เบอร์ ก็เบอร์แปดสิบเก้า
ตอนนี้นะครับนักแข่งแจ้งทราบนะครับในรุ่น
แปดสิบหก
Power Girl ครับ
แปดสิบหกอันนี้มันหกสิบแปดอ่ะ
เวลาเดินแล้วนะครับเวลานับย้อนหลังแล้วจะรักษาสิทธิ์ของตัวเองหรือเปล่า
เบอร์แปดสิบหก นะครับรถคันนี้เป็นรถเบอร์แปดสิบหกของคุณไพโรจน์คุณา
มาลงซ้อมกันไหมเพราะในช่วงบ่ายต้องลงแข่งแล้วนี่คันแรกมาแล้วครับ
ช่างเสากำลังตรวจเช็คความพร้อมให้เรียบร้อยอยู่ว่า ชุดเกียร์ แล้วก็ระบบ
วราพรวิริยะยุทธมาจากดูคติไทยแลนด์เลสซิ่งทีม
ขับเคลื่อนต่างๆ พร้อมไหมนะครับเป็นคนที่ทำการบ้านมาอย่างดีนะครับฝากความหวังไว้กับช่างเสา
มากับดูคติ แปดเก้าเก้าพานิกาเล่นะครับและนี่ครับลงนะจะเป็นการซ้อมรุ่นที่ใหญ่ที่สุดของการแข่งขันในรายการนี้ครับ
ลาซานด้วยครับ ท่านหนึ่งนะครับเอ่อ พี่ลอยทองเกิด
คือรุ่น อาร์ ทู เอ็ม Superbike พัน เอสบี
เป็นผู้ใหญ่
วันและ เอสบีทู
ในทีม SP.Bikeservice Racing นะครับ เป็นคนที่จัดแจงจัดระเบียบ
และแน่นอนครับตอนนี้นะครับกล้องถ่ายทอดสดนะครับกำลัง standby นะครับสามารถติดตามชมได้ครับที่ช่อง live stream นะครับ
เอ่อเรื่องของ การอำนวยความสะดวกหลายๆด้านนะครับ จะเข้าไปสอบถามพี่ลอยสักนิด นึงนะ ตอนนี้กำลังนั่ง
สำหรับโทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือว่า Android
เอ่อดูรถแข่งของรุ่นอื่นอยู่นะครับเดี๋ยวขอไป ขัดจังหวะนิดนึงครับผม
สะกดเลยครับ L I V E S T R E M นะครับ และเข้าไปที่ช่อง อาร์ ทู เอ็ม ที วี สามารถชมถ่ายทอดสดได้
สวัสดีครับพี่ลอยครับ
แล้วก็สามารถชม
เดี๋ยวจะขอตอบเอ่อสอบถามพี่ลอยนิดนึงนะว่าเอ่อทีม
การ qualify เมื่อวานนี้นะครับไปจนถึงการแข่งขันในสนามแรกที่ผ่านมาด้วย
Racing เนี่ยเราเรามีความตั้งใจมามากน้อยแค่ไหน
ความตั้งใจของเรา เราไม่ได้หวังโพเดียมนะครับเราต้องการให้นักแข่งเรามีประสบการณ์
ครับ ครับ
อ่าในในภูมิภาคนี้ ในสนามต่างๆของประเทศไทย
เอา
ก็อยากจะ
แล้วแล้วถ้าได้โพเดียมมาครับ
ถ้าได้โพเดียมมามันก็คือความภาคภูมิใจ อันนั้นมันมันมันผลพลอยได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ไม่มีนักแข่งคนไหนครับ ที่จะไม่ ไม่หวังตำแหน่งตรงนั้น
ครับ
แต่ที่แน่ๆคือเขาต้องการ สิ่งที่เราต้องการคือต้องการให้เขาขับขี่ได้ปลอดภัย อ่าและ
ครับเป็นการ safety safety bike
ใช่
ครับผม
เราทุกคนก็แต่งตัวแบบเต็มสูบอยู่แล้ว
ทั้ง ครับ
อ่าแล้วก็ขับขี่โดยโดยโดยมีกฎกติกามารยาทมาเป็นตัวควบคุม
สวัสดีครับพี่ลอย สวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ยโอ้ยเขาถ่ายทำรายการอยู่
เพราะฉะนั้นยังยังไงแล้ว ยังไงฮะน้องๆทุกคนก็คือความหวังของของทีมเรา
ครับ
แล้วเราก็ยืนยันครับ จะพัฒนาทีมให้ก้าวหน้าขึ้น
นี่
ครับผมกราบขอบคุณครับ
พลังของเครื่องยนต์